เลือกเลยเลือกเลยนะครับ จากโอโน่โฟนมาแล้วครับ วันนี้ตลาดบางใหญ่นะฮะเจอเลยครับโอโน่โฟนครับเลือกกันเลยนะครับ เลือกกันเลยนะครับ มาแล้วครับโอโน่โฟนมาแล้วครับมาที่ตลาดบางใหญ่เชิญทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้จัดรายการให้พิเศษนะครับเชิญเลยครับมาแล้วครับที่ตลาดบางใหญ่นะเลือกซื้อหากันได้เลยนะครับ สินค้าคุณภาพเกินราคานะครับ วันนี้จากโอโน่โฟนนะฮะซื้อหาเลยครับเลือกซื้อหากันได้เลย เลือกซื้อหากันได้เลยนะฮะครับโอโน่โฟนนะฮะโอโน่โฟนนะฮะคุณภาพเกินราคาครับร้านนี้ร้านเดียว Oppo Vivo ฮะเลือกเลยฮะ Oppo Vivo Oppo Vivo เลือกกันเลยเลยนะฮะจากโอโน่โฟนนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ วันนี้จากโอโน่โฟนฮะวันนี้นำมาให้ทุกคนทุกท่านนะสายชาร์จมือถืออุปกรณ์มือถือนะครับ ลดราคากันให้พิเศษนะครับ ชุดชาร์จเร็วสายชาร์จไวนะฮะจากโอโน่โฟนนะฮะเลือกเลยครับผม ให้ทุกคนทุกท่านนะครับชุดชาร์จเร็วสายชาร์จไวนะครับพี่น้องนะครับ เชิญเลยนะครับชุดชาร์จเร็วสายชาร์จ